คุณมาครับ เป็นไงครับชัดไหมฮะเรื่องนี้
ค่ะ ชัดเจนค่ะผอดีค่ะคือการตั้งธนาคารอิสลามของเขาเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องมุสลิมของเขามีความสุขเขาทำอะไรเขาก็นึกถึงแต่ความสุขของคนมุสลิมอะค่ะทำอะไรก็อ้างแต่หลักศาสนาอ้างคำสอนในคัมภีร์นะคะ แล้วเขาไม่ได้คิดเลยเหรอคะว่าประเทศไทยอะคนอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะอะต้องมารับ ผลกรรมอะไรกับการกระทำของเขาตรงนี้ด้วยค่ะประเทศไทยคนที่เดือดร้อนคนที่มีปัญหาหนี้สินนะไม่ได้มีแต่เฉพาะมุสลิมนะคะมันมีปีทั้งคนทั้งประเทศอ่ะแล้วทำไมถึงจะต้องมาคิดแก้ปัญหาแต่เฉพาะมุสลิมด้วยล่ะคะแล้วธนาคารอิสลามอ่ะชื่อก็บอกว่าเป็นธนาคารอิสลามนะคะแต่ว่าเงินส่วนใหญ่ที่เอาไปใช้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เงินของธนาคารอิสลามเลยอ่ะมีคนอิสลามมาลงทุนมาร่วมหุ้นอ่ะถึง 1% หรือเปล่าคะผอดีคะ
ไม่ถึง
นอกนั้นอ่ะมันเป็นเงินภาษีของพวกเราทั้งประเทศทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วเอาเงินของพวกเราไปใช้เฉพาะแต่คนมุสลิมเท่านั้นเองอ่ะแล้วถ้าเกิดพวกเราคนไทยพุทธอยากจะได้ดอกเบี้ยถูกๆบ้างอยากจะได้สวัสดิอยากจะได้โอกาสดีๆแบบเนี้ยเราก็จะต้องไปเข้าอิสลามเหมือนเขาใช่ไหมคะเราถึงจะได้สิทธิ์แบบเขาอะค่ะผอดีคะ อันนี้มันเป็นการที่แบบเหมือนกับเขาจะกลืนกินเราไปเลยอะเอาศาสนามาบีบเราอะให้เราต้องยอมจำนนต่อเขาอะไรอย่างนั้นเพื่อที่จะได้สิทธิ์เหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าถ้ามีธนาคารอิสลามก็คือไม่คิดดอกเบี้ยแต่ฟังดูแล้วมันงงอะค่ะผอดีคะ
อืม
คือเขาคิดเป็นอัตรากำไรอัตรากำไรมันก็คิดจากร้อยละไม่ใช่เหรอคะเขาอยากได้กำไรเท่าไหร่เขาก็คิดจากร้อยหนึ่งจะเอากำไรเท่าไหร่ล่ะ 4% 10% 20% ก็คือดอกเบี้ยแล้วก็คิดจากร้อยเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะผอดีคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอัตรากำไรหรือว่าดอกเบี้ยมันก็คิดมาจากเงินร้อยเหมือนกันน่ะเงิน100 บาทเหมือนกัน
แค่เปลี่ยนชื่อ
แล้วมันก็
แค่เปลี่ยนชื่อให้ดูไม่เหมือนกับว่าดอกเบี้ย
ใช่
ครับ
แค่เปลี่ยนคำพูดเองอะแต่หลักการวิธีการคิดมันก็คือมาจากฐานเดียวกันน่ะคือฐาน100 บาทเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้จะบอกว่าไม่เอาดอกเบี้ยแล้วมาตั้งเป็นธนาคารอิสลามถึงจะถูกหลักศาสนาของเขาอ่ะอันนี้มันคือการฉ้อฉลนะมันคือการเจ้าเล่ห์อ่ะแล้วก็ตั้งศาสนาของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะมาเอารัดเอาเปรียบคนทั้งประเทศอย่างนี้ค่ะมันถูกต้องไหมคะแล้วผู้บริหารของบ้านเมืองอ่ะทำไมถึงปล่อยให้มีแบบนี้ล่ะแล้วเวลาพวกเราคนไทยพุทธเราอยากจะมีธนาคารของเราเองบ้างเนี่ยเรากลับทำไม่ได้อ่ะแล้วอันเนี้ยตั้งเป็นธนาคารอิสลามขึ้นมาแล้วก็เอาไปปล่อยกู้ได้มีโครงการสนับสนุนโครงการชุมชนซื่อสัตย์ใช่ไหมคะให้มัสยิดสามารถปล่อยกู้ได้อ่ะแล้วการปล่อยกู้ก็อาศัยความไว้วางใจอะค่ะผอดีคะมันง่ายไปไหมคะทำไมมันดูง่ายจังเลยอะหลักทรัพย์อะไรค้ำประกันก็ไม่ต้องก็ได้แค่ไว้วางใจกันแค่อยู่หมู่บ้านเดียวกันอยู่ในมัสยิดเดียวกันก็รู้แล้วว่าคนนี้เป็นยังไงอันนี้มันถูกต้องเหรอคะมันคือหลักการที่ดีเหรอคะ แล้วคนอื่นล่ะแล้วบริหารกันแบบนี้ใช่ไหมคะธนาคารอิสลามถึงได้ขาดทุนมาตลอดเลยอะ แล้วขาดทุนไปขาดทุนไปเงินไม่ใช่เงินของตัวเองอ่ะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยอ่ะเวลาขาดทุนทีก็เอาเงินของประเทศไปลงไปลงอย่างเงี้ยมีแต่ลงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ได้อะไรกลับคืนมาให้กับประเทศชาติเลยอ่ะแล้วเอาไปใช้แต่เฉพาะส่วนของกิจการของแต่พวกมุสลิมเท่านั้นน่ะประเทศชาติทั้งประเทศไม่มีใครได้อะไรเลยแต่ต้องเสียไปอย่างเดียวเลยอ่ะมันไม่ยุติธรรมเลยค่ะอันนี้มันก็ขัดกับรัฐธรรมนูญของเราหรือเปล่าคะผอดีมันไม่ได้เท่าเทียมเสมอภาคกันกับทุกๆคนนะคะมันขัดรัฐธรรมนูญของเราด้วยอ่ะ แล้วยังจะให้มีแบบนี้ออกไปอีกหน่วยงานความมั่นคงอะค่ะสมควรที่จะรู้เรื่องตรงนี้ได้แล้วนะคะแล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งทำแค่ปี2ปีอันนี้มันทำมาเป็น20จะ30ปีแล้วอะมันยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะมีแต่เราอะคนไทยพุทธคนไทยทั้งประเทศอะค่ะมีแต่เสียเงินเสียงบประมาณให้กับเขาไปมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะผอดีคะแล้วนอกจากตอนหลังๆอะค่ะเขาไม่ใช่มีแค่ให้โครงการแต่เฉพาะคนมุสลิมนะคะผอดีอย่างที่เราเคยออกคลิปไปล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องธนาคารอิสลามค่ะเขาก็มีโครงการให้ข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยอ่ะสามารถกู้ได้ด้วยข้าราชการที่ม.สงขลานะคะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ข้าราชการของกรุงเทพมหานครนะคะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์สามารถที่จะกู้กับธนาคารอิสลามได้โดยได้สิทธิพิเศษได้ดอกเบี้ยต่ำอย่างเงี้ยค่ะผอดีคะใครที่เป็นหนี้จากธนาคารอื่นมาเสียดอกเบี้ยจากธนาคารอื่นสูงๆอย่างเงี้ยสามารถที่จะโอนหนี้มาเป็นหนี้ของธนาคารอิสลามได้โดยที่เราจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าค่ะผอดีอันเนี้ยมันเป็นการตัดช่องทำมาหากินกับธนาคารอื่นเขาหรือเปล่าไปแย่งคู่ค้าลูกค้าของธนาคารอื่นเขาหรือเปล่าคะอย่างเงี้ยผอดีคะมันทำให้ระบบธนาคารอ่ะระบบอื่นเขาก็เสียหายไปด้วยนะคะ